โดยในปีนี้ครับคุณผู้ชมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับเป็นปีที่สองของการจัดงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีของศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมกรุงเทพมหานคร นับเป็นความปลาบปลื้มปิติใจของคณะท่านเจ้าภาพและผู้มีส่วนร่วมในบุญครั้งนี้เป็นอย่างมาก แม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ยังไม่เข้าสู่สภาวะปกติของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่คณะศรัทธาสาธุชนนะครับที่มีหัวใจรักในพระพุทธศาสนาก็ยังคงรักในการสั่งสมบุญสร้างบารมี ได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ แล้วก็กำลังทรัพย์ในการนำมาทำบุญในครั้งนี้ ได้ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ชีวิตอันงดงามของคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญ บรรยากาศในวันนั้นนะครับก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิติใจ เป็นภาพอันงดงามที่ได้สั่งสมบุญกุศลร่วมกัน โดยในปีนี้ครับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมกรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีทอดกฐินเพื่อสร้างอาคารที่พักสงฆ์ขึ้น เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาผ่านระบบออนไลน์ ในการทอดกฐินนะครับก็จะมีการกำหนดจำนวนคนที่เข้าร่วมงานบุญพิธีนะครับตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็กฎของมหาเถรสมาคมด้วย ประธานกฐินเอกในปีนี้ครับได้แก่กัลยาณมิตรสุดเขตกัลยาณมิตรเพ็ญรัตน์ศรีมาและครอบครัว โดยได้รับความเมตตานะครับจากพระปลัดอุกฤษวังสาทโร ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม กรุงเทพมหานครเป็นประธานสงฆ์ หลังจากที่คณะท่านเจ้าภาพครับได้อัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ทุกท่านก็ปฏิบัติธรรมรวมใจนะครับ แล้วก็เพื่อให้เป็นภาชนะในการรองรับกุศล จากนั้นท่านประธานกฐินนำทุกท่านกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมน้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ โดยปัจจัยไทยธรรมในการทอดกฐินครั้งนี้นะครับ ก็ดังที่ได้เรียนว่าจะเป็นไปเพื่อการสถาปนาสร้างอาคารกุฏิที่พักสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานทุกท่านก็ยังได้มีโอกาสปิดแผ่นทองเสาเข็ม เพื่อสถาปนาสร้างอาคารที่พักสงฆ์ โดยท่านประธานสงฆ์ครับก็นำทุกท่านปฏิบัติธรรม จากนั้นก็อธิษฐานจิต แล้วก็ปิดแผ่นทองเป็นปฐมฤกษ์ เสร็จจากนั้นคณะท่านเจ้าภาพนะครับ ก็ได้รับแผ่นทองจากท่านประธานสงฆ์ และปิดแผ่นทองที่เสาเข็มนะครับด้วยใจที่มีความสุขแล้วก็ปลื้มปิติใจ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญในศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมกรุงเทพมหานครนะครับ